เคยรู้สึกไหม ชีวิตที่เหนื่อยล้า หาทางออกไม่ได้ ธรรมะอาจเป็นคำตอบใกล้ตัว ที่คุณมองข้าม 1. ธรรมะข้อที่ 1 การปล่อยวาง สิ่งแรกที่ช่วยคุณได้คือการปล่อยวาง พระพุทธเจ้าสอนว่า ความทุกข์ไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มาจากใจที่ยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น ลองถามตัวเองว่าสิ่งที่คุณเครียดวันนี้ จะสำคัญอีกใน 5 ปีข้างหน้าไหม 2. ธรรมะข้อที่ 2 สติอยู่กับปัจจุบัน เรามักเสียเวลากับอดีตและกังวลกับอนาคตจนลืมอยู่กับปัจจุบัน พระพุทธเจ้าตรัสว่าจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด ลองฝึกสมาธิวันละ 5 นาที แค่หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วคุณจะพบว่าความสงบ อยู่ใกล้กว่าที่คิด 3. ธรรมะข้อที่ 3 ความกตัญญู ความสุขง่ายๆเริ่มต้นจากความกตัญญู ขอบคุณสิ่งที่คุณมีในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวงาน หรือแม้แต่วันใหม่ที่คุณยังมีโอกาสได้ใช้ชีวิต ลองส่งข้อความดีๆ ถึงคนที่คุณรักตอนนี้ แล้วดูว่าอะไรเปลี่ยนไปในใจคุณ ธรรมะไม่ได้ยาก หรือไกลตัว คุณได้เรียนรู้วิธีสร้างความสุขง่ายๆ ที่เริ่มต้นจากใจคุณเอง แล้วคุณล่ะ พร้อมพลิกชีวิตด้วยธรรมะวันนี้หรือยัง ธรรมะเปลี่ยนใจ ชีวิตเปลี่ยนตาม